แน็ก กามินปังไม่ไหวควงคู่ไลฟ์ขายน้ำพริกปลาสลิด หนึ่ง ชั่วโมงเกือบ แปด ล้าน แน็ก กามิน หนึ่ง ชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับแน็กชาลีกับจีกามิน อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลีใต้ ที่ในตอนนี้ดังเป็นพลุแตกมาตลอดเดือน หยิบจับอะไรก็เป็นยอดขายทะลุจริงๆค่ะ อย่างล่าสุดนั้นบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีล บิ๊กบอสเวทีมิสแกรนด์เจ้าของน้ำพริก น้ำพริกปลาสลิดนางงามที่สองคู่จิ้นชาลีกามิน มาไลฟ์ขายน้ำพริกกันอย่างสนุกสนานและเช่นเคย มีผู้เข้าชมไลฟ์เป็นจำนวนมากและสามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านบาทในไม่กี่นาทีค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลว่า ขายน้ำพริกกับกามินและแน็กสนุกมาก หนึ่ง ชั่วโมงเกือบ แปด ล้านบาท งานนี้เรียกได้ว่าปังไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ